สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับ คลิปนี้ก็เป็น EP ที่ 2 ที่เราจะต้องทำการตรวจเช็ครถนะครับ ก่อนที่เราจะเดินทางนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวเรานะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาและก็ปลอดภัยต่อเพื่อนร่วมทางนะครับ สืบเนื่องมาจากในช่วงวันหยุดเทศกาลไม่ว่าจะเป็นปีใหม่สงกรานต์หรือว่าเทศกาลไหนๆก็แล้วแต่นะครับ เวลาที่เราเดินทางไกลถ้าหากว่ารถเราเสียกลางทางจะไม่มีอู่ซ่อมนะครับ บอกไว้ก่อนเลยนะ อีกสิ่งหนึ่งนะครับทุกท่านที่เราจะต้องทำการตรวจเช็คนะครับเมื่อเราเดินทางไกลนั่นก็คือเรื่องของขั้วแบตเตอรี่ต่างๆนะครับ ถ้าหากว่าขั้วแบตเตอรี่ไม่แน่นนะครับ มันจะร้อนนะครับ อาจจะเกิดประกายไฟแล้วก็ไฟไหม้รถได้นะครับ รวมไปจนถึงเรื่องของความสะอาดบริเวณขั้วแบตเตอรี่ก็ฉีดน้ำล้างเฉยๆนะ ไม่จำเป็นต้องไปต้มน้ำมาล้างนะครับ แค่ฉีดน้ำล้างมันก็สะอาดแล้วนะครับ และก็ที่สำคัญนะครับ เรื่องของน้ำกลั่นแบตเตอรี่นะครับ ถ้าท่านเห็นพลาสติกสีเขียวยื่นลงไปภายในแบตเตอรี่ก็คือจุดนั้นนะครับ เป็นจุดที่ บอกระดับน้ำนะครับ ระดับน้ำกลั่นนั่นแหละนะครับจุดเขียวๆยื่นลงไปถึงตรงไหนก็ตรงนั้นเลยนะครับ จะต้องเป็นน้ำนะครับ ชนน้ำพอดีนะครับ ในกรณีที่เป็นแบตที่เขาเรียกว่า MF นะครับ ให้ดูดีๆ สติกเกอร์คาดด้านบนจะเป็นฝาเปิดเติมน้ำกลั่นนะ ให้ลอกสติกเกอร์ออกแล้วก็ทำการเติมน้ำกลั่นด้วยก็แล้วกันนะครับ ต่อมาก็เรื่องของสายพานหน้าเครื่องนะครับ เราต้องตรวจเช็คความตึงหย่อนตรวจเช็คสภาพแตกลายงานรอยร้าวของสายพานนะครับ ทุกท่านนะ ถ้าสายพานขาดกลางทางมันจะยุ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายพานแอร์สายพานพัดลมสายพานไดชาร์จ power นะครับ รวมไปจนถึงเรื่องของน้ำมันฟรีปั๊มนะครับฟรีปั๊มของเรามันหนืดหรือเปล่านะครับ ใบพัดลมแตกหรือเปล่า โดยอย่างยิ่งนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งรถคันไหนที่ใช้สายพาน timing นะครับ ก็ควรที่จะทำการเปลี่ยนถ่ายก่อนเดินทางไกลกันสักนิดนึงนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้คำว่า 100,000 กิโลนะครับ 3-4 ปีนะครับ ก็ควรที่จะเปลี่ยนออกได้แล้วสำหรับสายพาน timing นะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาผลิตมาแล้วมันค้างอยู่โรงงานกี่ปีกว่าจะมาถึงมือเรามันอาจจะหมดสภาพก่อน100,000 กิโลก็ได้นะครับ ต่อมาก็เรื่องของฝาหม้อน้ำแล้วก็ น้ำหม้อน้ำนะครับ ก็ควรที่จะทำการเปลี่ยนถ่ายก่อนเดินทางนะครับ เช็คฝาหม้อน้ำด้วยนะครับ เช็คนี่เห็นไหมท่อระบายนะครับ ท่อระบายอยู่ข้างฝาหม้อน้ำตรงนี้ก็ต้องแหย่รูด้วยนะครับ เคยมีปัญหาเรื่องของรูอุดตันนะครับ รวมไปจนถึงนี้เลยนะครับ สายน้ำระบายไปหม้อพักนะครับ สายน้ำที่ระบายจากหม้อน้ำไปหม้อพักนี่แหละนะครับ อุดตันนะครับ ถ้ามันอุดตันแล้วรถของเราไปขับทางไกลบางทีรถของเรามันร้อนหม้อน้ำอาจแตกหม้อน้ำอาจจะระเบิดได้นะครับ เราต้องถอดสายเป่าดูนะครับ แล้วก็อย่าลืมเรื่องของนี่แหละ ท่อตรงคอหม้อน้ำมันอาจจะอุดตันนะครับ เราต้องเป่าให้มันทะลุนะครับทุกท่านนะ อันนี้ฝากไว้ด้วยรวมไปจนถึง นะครับระดับน้ำในหม้อพักน้ำนะครับตรงนี้เราอย่าพลาดก็แล้วกันนะครับเราต้องเติมไว้นี่นะครับหม้อพักน้ำเห็นไหมมันจะมีขีดบนขีดล่างนะครับเราก็ต้องเติมไว้ให้พอดีระดับนะครับใช้เป็นน้ำยาหล่อเย็นนะครับหรือว่ากรณีฉุกเฉินน้ำเปล่าน้ำสะอาดก็ได้เช่นเดียวกันนะครับต่อมานะครับก็เรื่องของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับถ้าหากว่าน้ำมันเครื่องของเราใช้งานได้อยู่เราสังเกตได้ง่ายๆก็คือดึงเหล็กวัดขึ้นมาเมื่อเราดึงเหล็กวัดขึ้นมาแล้วน้ำมันหยดติ๋งเลยอันนี้ก็แสดงว่าน้ำมันของเราใช้ได้ไม่เหนียวนะครับแต่ถ้าดึงขึ้นมาแล้วมันไม่ยอมหยดนะครับอีก 2-3 วินะครับอีก5 วิค่อยหยดอันนี้น้ำมันหนืดแล้วควรที่จะเปลี่ยนถ่ายก่อนเดินทางนะครับรวมถึงกรองน้ำมันเครื่องด้วยก็แล้วกันนะครับทุกท่านนะอันนี้นะครับเรายังไม่ได้ทำการสตาร์ทรถน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องก็เลยเกินนะครับอันนี้เป็นการสาธิตให้ดูเฉยๆนะครับระดับน้ำมันเครื่องจะต้องอยู่ ไม่ต่ำกว่าขีดล่างไม่เกินขีดบนนะครับต่อมาก็เรื่องของนี่เลยนะครับน้ำมัน power นะครับ สายน้ำมัน power นะครับนี่นะครับเราก็ต้องทำการตรวจเช็คด้วยว่าน้ำมัน power ของเราขาดระบบหรือเปล่านะครับสายแตกสายรั่วไหมนะครับสายพานพวงมาลัย power สึกหรอรื่นนะครับหรือเปล่าเราก็ต้องทำการตรวจเช็คก่อนที่เราจะเดินทางนั่นเองนะครับนี่นะครับมันก็มีระดับบอกอยู่นะครับทุกท่านก็ เช็คตามนั้นเลยนะครับอย่างเช่นกรณีนี้นะครับก็รู้สึกว่าจะมีอาการสายรั่วซึมอยู่นะเนี่ยต้องไปหาสายรัดมารัดซะแล้วล่ะนะครับพี่น้อง FC นะรู้สึกว่าเปียกๆชื้นๆไม่เข้าท่าแล้วล่ะเนี่ยนะครับรวมไปจนถึงกระปุกพวงมาลัยด้านล่างมีร่องรอยของการรั่วซึมหรือเปล่าต้องทำการตรวจเช็คนะ ลำดับต่อมานะครับไส้กรองนะครับไม่ว่าจะเป็นกรองดักน้ำหรือว่ากรองโซล่านะครับเราควรที่จะทำการเปลี่ยนถ่ายก่อนที่เราจะเดินทางไกลเพราะว่าตอนนี้กรองไม่อุดตันก็จริงครับแต่มันอาจจะตันแล้ว 50% เวลาที่เราขับไปนะครับนอกพื้นที่เราไม่รู้หรอกนะครับไม่ใช่ปั๊มประจำของเราเราอาจจะไปเจอปั๊มที่สกปรกนะครับมันอาจจะทำให้ไส้กรองของเราอุดตันเร็วขึ้นนะครับสำหรับกรองโซล่ารถมันจะไม่มีกำลังมันจะเร่งไม่ขึ้นเร่งแซงไม่ขาดอันนี้ให้ระวังด้วยก็แล้วกันต่อมาก็เรื่องของกรองอากาศนะครับถ้ากรองอากาศของเราอายุเกิน3ปีไปแล้วก็ควรที่จะเปลี่ยนถ่ายนะครับทุกท่านนะก่อนที่จะเดินทางนะครับก็ควรที่จะถอดออกมาเป่าทำความสะอาดนะครับ เพื่อให้รถของเรานะครับ วิ่งได้ดีขึ้นวิ่งออกดีขึ้นนะครับถ้ากรองตันมันจะกินน้ำมันควันดำนะครับวิ่งไม่ออกนั่นเองนะครับทุกท่านดังนั้นเราควรที่จะถอดกรองอากาศออกมาทำการ เป่าทำความสะอาดและที่สำคัญเลยนะครับเรื่องของระบบไฟนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟหรี่ นะครับไฟหน้าไฟสูงไฟต่ำนะครับอันนี้ก็ควรที่จะทำการตรวจเช็คก่อนเดินทางนะครับไฟของเราติดไหมนะครับแล้วก็ไฟสปอตไลท์นะครับสปอตไลท์นี่เอาไว้ใช้กรณีฝนตกหมอกลงเท่านั้นนะครับห้ามเปิดในขณะที่เราขับขี่ธรรมดานะครับเช็คไฟเลี้ยวด้วยนะครับทุกท่านไฟเลี้ยวออกไหมนะครับทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังของรถนะครับอย่างเช่นเคสนี้นะครับถ้าหากว่าพี่น้องสังเกตดูดีๆนะครับไฟท้ายข้างซ้ายไม่ติดนะครับนี่นะครับอันนี้รถเพิ่งทำการเช็คไปเมื่อประมาณ 7-8 เดือนที่แล้วเองนะครับทุกท่านนะเพราะว่ารถคันนี้มันวิ่งทางไกลอยู่ตลอดนะครับไฟเบรกนะครับข้างซ้ายไม่ติดนะครับแต่ว่าไฟท้ายติดปกติไฟ เลี้ยวติดปกตินะครับแล้วก็ที่สำคัญไฟถอยก็ติดเป็นปกติแล้วก็อย่าลืมเรื่องของไฟส่องป้ายทะเบียนด้วยนะครับถ้าหากว่าไฟส่องป้ายทะเบียนไม่ติดนี่โดนปรับข้างละเลยนะครับทุกท่านมันมี2ข้างซ้ายขวานะสำหรับไฟส่องป้ายนะครับทุกท่านอันนี้ให้ทำการตรวจเช็คด้วยก่อนที่เราจะเดินทางนะครับต่อมาก็ เรื่องของนี่เลยนะครับการปัดน้ำฝนใบปัดน้ำฝนนะครับแล้วก็ มอเตอร์ฉีดกระจกน้ำฝนนั่นเองนะครับทุกท่านนะมอเตอร์ฉีดล้างกระจกนี่แหละนะครับเราต้องทำการตรวจเช็คก่อนที่เราจะเดินทางเพราะว่าเราเดินทางไปข้างหน้าเราไม่รู้ว่าเราจะเจอฝนหรือว่าเจอแมลงหรือเปล่านะครับทุกท่านนะเราต้องได้ใช้อยู่แล้วนะครับบางคันนะครับขับไปแล้วมันเป็นฝ้าข้างนอกเราก็ต้องได้ปัดนะครับทุกท่านต้องได้ใช้เราก็ต้องทำการตรวจเช็คก่อนที่เราจะเดินทางนะครับ ลำดับต่อมานะครับให้เราหัดสังเกตด้วยนะครับเวลาที่เราขับรถมันจะมีสัญญาณสัญลักษณ์ไฟต่างๆที่ขึ้นมาบนตัวรถถ้าเป็นรูปแบตเตอรี่นะครับวันนี้ไฟไม่ชาร์จแบตเตอรี่หมดแน่นอนนะครับทุกท่านนะ และสัญลักษณ์ที่อยู่ข้างกับแบตเตอรี่ตรงนี้นะครับ เป็นถ้วยแบบนี้นะครับก็คือสัญลักษณ์ของกรองโซล่านะครับกรองดักน้ำอุดตันนะครับแล้วก็นั่นที่เห็นอยู่ตอนนี้แดงๆก็คือสัญลักษณ์ของไฟเบรกมือนะครับถ้าหากว่าไฟเบรกมือของเรานะครับหรือว่าเครื่องหมายตกใจโชว์ขึ้นมานั่นอาจจะแสดงว่าเบรกของเรารั่วเบรกแตกนั่นเองนะครับต่อมาก็เรื่องของนะครับนี่เลยนะครับแอร์นะครับถ้ารถไม่มีแอร์เวลาที่เราขับไปเจออะไรไปเจออากาศชื้นๆหมอกตอนเช้ามันอาจจะเป็นฝ้าข้างในถ้าเราไม่มีแอร์นะครับหรือว่าฝนตกนะครับไม่มีแอร์นี่เป็นฝ้าแน่นอนนะครับอันนี้ก็ต้องทำการตรวจเช็คก่อนที่เราจะเดินทางด้วยนะครับต่อไป นะครับที่สำคัญเลยนะครับเวลาที่เราขับรถเรื่องของเกจความร้อนนะครับเราก็ต้องทำการสังเกตไปเรื่อยๆนะครับเกจความร้อนจะต้องไม่เกินครึ่งหนึ่งนะครับจะต้องไม่เกินครึ่งหนึ่งนะครับถ้าเกินครึ่งหนึ่งก็ควรที่จะจอดทำการตรวจเช็คแวะปั๊มก็แล้วกันนะครับต่อมาเรื่องของคันเร่งสายคันเร่งนะครับถ้าหากว่าคันเร่งมันฝืดติดขัดก็รีบทำการแก้ไขก่อนเดินทางนะครับทุกท่านรวมไปจนถึงสายคลัตช์ด้วยสำหรับรถคันไหนที่เป็นสายคลัตช์ก็ควรที่จะทำการเปลี่ยนถ่ายก่อนเดินทางเด้อสายคลัตช์ขาดกลางทางมามันจะยุ่งนะครับทุกท่านอันนี้ฝากเป็นแนวทางนะครับสำหรับพี่น้อง FC ที่จะเดินทางไกลนะครับในคลิปหน้าเดี๋ยวเราไปพูดถึงเรื่องของอุปกรณ์และก็เครื่องมือที่ควรจะมีติดรถไว้นะครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้พบกัน EP หน้าครับ